ผัดเห็ดใส่เนื้อค่ะอันนี้จะเป็นผัดเห็ดใส่เนื้อนะคะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปผัดเห็ดใส่เนื้อแล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะนะคะวันนี้กีต้าจะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะใส่ไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ นี่เลยค่ะผัดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อที่เราเตรียมไว้ด้วยค่ะโอ้โหเนื้อยังแข็งอยู่เลยนะคะเพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะช่องฟิตเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มขยายออกจากกันแล้วนะคะ เนื้อกันค่ะเรามาดูว่าเราเตรียมมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะไปทำกันนะคะหนึ่งก็ทุกคนอย่าลืมต้องมีกระเทียมด้วยแล้วก็ตัวนี้จะใส่หัวหอมใหญ่ด้วยแล้วก็จะมีพริกแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่อันสุดท้ายนะคะเนื้อกันค่ะเรามาดูว่าเราเตรียมมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะไปทำกันนะคะหนึ่งก็ทุกคนอย่าลืมต้องมีกระเทียมด้วยแล้วก็ตัวนี้จะใส่หัวหอมใหญ่ด้วยแล้วก็จะมีพริกแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่อันสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็เปิดมาค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะใส่ต้นอันนี้อะไรนะ หอมใหญ่นะคะไปก่อนไปด้วยกันเนาะก็จะผัดผัดนิดนึงเราก็มาชิมดูค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงว่าเราจะเติมอะไรได้บ้างนะคะ อืมอร่อยกีต้าว่าพอดีค่ะ พอดีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ ใครชอบให้มันมีน้ำก็เติมได้เลยเติมไปนิดนึงเนาะใครจะกินกับข้าวเปล่าแต่วันนี้กีต้าเองก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยอ่าเดี๋ยวสักพักนึงปล่อยไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ พร้อมรับประทานได้เลยกีต้าจะไปกินกับตาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทุกคนอ่าถ้าใครแบบว่าเนี่ยค่ะเพราะว่าอ่ากีต้าเองทำแบบว่ามันบางๆไว้เนาะเดี๋ยวสักพักมันก็จะละลายออก แต่ว่าใส่ไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ มันก็จะหอมๆนะคะเห็ดผัดใส่เนื้อค่ะนะคะอันนี้เห็นไหม นี่เพิ่งออกมาจากช่องฟรีซนะคะ มันก็จะแบบนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะแป๊บเดียวมันก็ละลายนี่ก็คือน้ำมันหอยแล้วก็จะเพิ่มอีกอันนี้ก็คือผงปรุงรสนั่นเองใส่ปรุงแค่สองอย่างนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องมาค้างกระทะให้มันร้อนก่อนนะคะแล้วหลัง เริ่มนิ่มแล้วนะคะก็หลังจากนั้นก็ผัดให้ <coughs> อายุทุกคน แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะกีต้าจะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะเนื้อกันค่ะเรามาดูว่าเราเตรียมมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะไปทำกันนะคะหนึ่งก็ทุกคนอย่าลืมต้องมีกระเทียมด้วยแล้วก็ตัวนี้จะใส่หัวหอมใหญ่ด้วยแล้วก็จะมีพริกแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่อันสุดท้ายนะคะใส่ไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะนะคะวันนี้กีตาร์จะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ค่อยบีบมันออก สักพักเดี๋ยวมันก็ละลายหมดแล้ว แล้วก็ผัดเนื้อให้มันหอมก่อนนะคะ โหเห็นไหมทุกคนน้ำของเห็ดเริ่มจะออกแล้วขนาดเราไม่ใส่น้ำนะเพราะว่าเห็ดเนาะมันก็จะมีน้ำเยอะนะคะทีนี้ก็เอาใส่นี่ค่ะใส่ผัก หัวหอมใหญ่แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ มันก็จะหอมๆนะคะเห็ดผัดใส่เนื้อค่ะนะคะอันนี้เห็นไหม มันสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่นี่ไปค่ะจะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักชี ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ แล้วให้มันหอมๆแล้วเราค่อยจะเอาเนื้อเนื้อที่เราเตรียมไว้นะคะเอาลงไปใส่เนาะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ หลังจากที่เราปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็เปิดมาค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะใส่ต้นอันนี้อะไรนะ หอมใหญ่นะคะไปก่อนไปด้วยกันเนาะก็จะผัดผัดนิดนึงใส่ไปตอนที่เราผัดเนื้อไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนาะมันมีรสชาติแล้วก็มันอร่อยค่ะมันเข้มข้นดีนะคะ ทุกคนมันยังแข็งอยู่เลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ รอให้มันสุกแป๊บนึงรอให้มันละลายแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วแหละ หอยแล้วก็อ่าอะไรนะ ซอสปรุงรส สองอย่างที่เราจะปรุงวันนี้นะมีแค่นี้ค่ะ หลังจากที่เราปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็เปิดมาค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะใส่ต้นอันนี้อะไรนะ หอมใหญ่นะคะไปก่อนไปด้วยกันเนาะก็จะผัดผัดนิดนึงเห็นไหมทุกคนน้ำของเห็ดเริ่มจะออกแล้วขนาดเราไม่ใส่น้ำนะเพราะว่าเห็ดเนาะมันก็จะมีน้ำเยอะนะคะทีนี้ก็เอาใส่นี่ค่ะใส่ผัก หัวหอมใหญ่แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำมันหอยนะคะ นี่ เพิ่งเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ มันก็จะแบบนี้หน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะแป๊บเดียวมันก็ละลายต่อมาก็จะมีเห็ดเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าโปรดนะคะที่เราจะไปผัดวันนี้นะคะแล้วก็จะมีค่ะอันนี้เนื้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราเขาบดไว้แล้วนะคะแล้วก็จะมีนั่นอ่าใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเอาไปผัดก่อนค่ะผัดแป๊บนึง ให้มันหอมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมพร้อมรับประทานได้เลยก็จะไปกินกับตาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทุกคนอ่าถ้าใครแบบว่าเนี่ยค่ะเพราะว่าอ่าที่ต้าเองทำแบบว่ามันบางๆไว้เนาะเดี๋ยวสักพักมันก็จะละลายออก แต่ว่าเห็ดที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาผัดค่ะ จะกินกับข้าวก็เตรียมตักได้เลยนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมันยังแข็งอยู่เลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ รอให้มันสุกแป๊บนึงรอให้มันละลายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วแหละ เราก็มาชิมดูค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงว่าเราจะเติมอะไรได้บ้างนะคะ อืมอร่อยกีต้าว่าพอดีค่ะ พอดีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต่อมาก็จะมีเห็ดเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าโปรดนะคะ ที่เราจะไปผัดวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีผักอันนี้เนื้อนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราอ่าเขาบดไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีนั่นอ่า พร้อมรับประทานได้เลยกีต้าจะไปกินกับตาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนอ่าถ้าใครแบบว่าใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเอาไปผัดก่อนค่ะผัดแป๊บนึง ให้มันหอมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้ทุกคน มันยังแข็งอยู่เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ รอให้มันสุกแป๊บนึงรอให้มันละลายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วแหละ ผัดเห็ดใส่เนื้อค่ะอันนี้จะเป็นผัดเห็ดใส่เนื้อนะคะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปผัดเห็ดใส่ หลังจากที่เราปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็เปิดมาค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะใส่ต้นอันนี้อะไรนะ หอมใหญ่นะคะไปก่อนไปด้วยกันเนาะก็จะผัดผัดนิดนึงจะกินกับข้าวก็เตรียมตักได้เลยนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ มันสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่นี่ไปค่ะจะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักชี ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ เราก็มาชิมดูค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงว่าเราจะเติมอะไรได้บ้างนะคะ อืมอร่อยกีต้าว่าพอดีค่ะ พอดีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ แล้วก็ค่อยบีบมันออก สักพักเดี๋ยวมันก็ละลายหมดแล้ว แล้วก็ผัดเนื้อให้มันหอมก่อนนะคะ โหหลังจากนั้นแล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะนะคะวันนี้กีต้าจะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะถ้าใครไม่รีบ เอาแบบมาออกมาไว้ตู้เย็นเลยนะแต่ว่ากีต้าเองก็ลืมไงเพิ่งเอาออกมาเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะผัดผัดไปแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ละลายเพราะว่ามันบางๆมากเนาะ ผัดไปสักพักก่อน ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเอาไปผัดก่อนค่ะผัดแป๊บนึง ให้มันหอมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมพร้อมรับประทานได้เลยกีต้าจะไปกินกับตาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทุกคนอ่าถ้าใครแบบว่าหลังจากนั้นแล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะนะคะวันนี้กีต้าจะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะให้มันหอมๆแล้วเราค่อยจะเอาเนื้อเนื้อที่เราเตรียมไว้นะคะเอาลงไปใส่เนาะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาใส่กระเทียมที่เราอ่า ทุบไว้เมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้นะคะนี่เลยค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะแล้วก็พริกด้วยค่ะ ผัดเห็ดใส่เนื้อค่ะอันนี้จะเป็นผัดเห็ดใส่เนื้อนะคะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปผัดเห็ดใส่ทุกคน มันยังแข็งอยู่เลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ รอให้มันสุกแป๊บนึงรอให้มันละลายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วแหละ หลังจากนั้นแล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะนะคะวันนี้กีต้าจะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเอาไปผัดก่อนค่ะผัดแป๊บนึง ให้มันหอมก่อนนะคะ ผัดกระเทียม เราจะเติมน้ำมันหอยหนึ่งช้อนนะคะ แค่นี้พอค่ะน้ำมัน นี่ค่ะก็เนื้อของเราก็ละลายเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ ใส่เห็ดค่ะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อมาก็จะมีเห็ดเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าโปรดนะคะที่เราจะไปผัดวันนี้นะคะแล้วก็จะมีค่ะอันนี้เนื้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราอ่าเขาบดไว้แล้วนะคะแล้วก็จะมีนั่นอ่าค่ะเพราะว่าอ่าที่ต้าเองทำแบบว่ามันบางๆไว้เนาะเดี๋ยวสักพักมันก็จะละลายออก แต่ว่าผัดให้มันเข้ากันนะคะ ใครชอบให้มันมีน้ำก็เติมได้เลยเติมไปนิดนึงเนาะใครจะกินกับข้าวเปล่าแต่วันนี้กีต้าเองก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยอ่าเดี๋ยวสักพักนึงก่อนต่อมาก็จะมีเห็ดเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าโปรดนะคะที่เราจะไปผัดวันนี้นะคะแล้วก็จะมีค่ะอันนี้เนื้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราอ่าเขาบดไว้แล้วนะคะแล้วก็จะมีนั่นอ่า พร้อมรับประทานได้เลยกีต้าจะไปกินกับตาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทุกคนอ่าถ้าใครแบบว่า